สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้การประชุมนัดพิเศษรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์น่าสนใจมาก เพราะว่าทางฝ่ายไทยบอกเราพร้อมรัฐมนตรีศรีศักดิ์พวงเกตแก้วก็จะไป ส่วนกัมพูชารัฐมนตรีต่างประเทศปรักสุคนจะไปด้วยหรือไม่ยังต้องรอดูของจริง ต่างประเทศอื่นๆสมาชิกอาเซียนอื่นก็คงไปกันค่อนข้างคึกคักครับ ดังนั้นเราจะได้เห็นว่ามี โอกาสที่จะ ให้อาเซียนแสดงบทบาทเกี่ยวกับการ ระงับสงครามไทยกัมพูชาได้หรือไม่ วันนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมในฐานะเจ้าภาพเป็นคนจัดงานนี้ด้วยก็ต่อสายมา ทั้งคุยกับคุณอนุทินนายกไทยและฮุนมาเน็ตนายก ของกัมพูชา คุณ อันวาก็ค่อนข้างที่จะ พยายามมากเพราะว่ารู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย คงจะมีการถกกันเรื่องนี้ค่อนข้างกว้างขวาง ก็เลยเขียนขึ้นใน Facebook ของท่านเมื่อบ่ายวันนี้เอง ว่าได้ติดต่อทั้งสองท่านและก็ได้ แสดงความ มุ่งหวังตั้งใจ ว่าจะมีการนำไปสู่การเจรจา ที่จะระงับศึกสงครามระหว่างสองประเทศได้โดยคุณอันวาเขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับ บอกว่าผมมีโอกาสวันนี้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและประเทศไทยเพื่อหารือถึงแนวทางที่เหมาะสมที่สุด ในการคลี่คลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ นายกอันวาย้ำถึงความสำคัญที่กัมพูชาและประเทศไทยควรยึดมั่นในจิตวิญญาณ ของการเจรจา Spirit ใช้สติปัญญาจะ wisdom และเคารพซึ่งกันและกัน mutual respect เพื่อยุติความตึงเครียดและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้นายกอันวาบอกด้วยว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนซึ่งจะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้เป็นเวทีที่เหมาะสมและสร้างสรรค์ ที่จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองประเทศเจรจาอย่างเปิดเผย แก้ไขความเห็นต่างด้วยสันติวิธีและบรรลุทางออกที่เป็นธรรมและยั่งยืนนี่ครับนี่คือเจ้าภาพเขาก็อยากจะปูทางให้มี โอกาสที่จะ สร้างความรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาซะก่อนจะได้ผลหรือไม่ได้ผลต้องคอยดูต่อไปแต่บทบาทของจีนและอเมริกาสิครับที่น่าสนใจรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของจีนนี่ต่อสายมาเองเหมือนกัน คุยกับทั้งคุณอนุทินและคุณมาเน็ต ซึ่งบทบาทของจีนช่วงหลังนี้ร้อนใจและอยากจะแสดงบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยอีกคนหนึ่งอาจารย์ภากรติดตามเรื่องจีน กับเรื่องสงครามไทยกัมพูชามาตลอด มองจุดยืนของจีนเรื่องนี้และกิจกรรมที่ว่าแล้วส่งทูตพิเศษมาด้วยนะครับมาจีนแล้วก็มาไทยแล้วก็มากัมพูชาด้วยฉะนั้นต้องชวนอาจารย์ภากรวิเคราะห์เรื่องนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ภากร หวังอี้โทรมาแล้วก็ส่งทูตพิเศษเข้าใจว่า18และ19เนี่ยแต่ไม่ได้ข่าวยืนยันชัดเจนว่าท่านทูตพิเศษคนนี้ได้พบปะกับฝ่ายไทยใครและได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างครับอาจารย์ภากร
ครับอันนี้ยืนยันนะครับว่าตอนทางจีนตอนเนี้ยมีการดำเนินการนะครับทูตที่เรียกว่านะครับ Shuttle Diplomacy นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือนะครับการทูตแบบไปกลับก็คือการนะครับส่งนะครับทูตของตนเองเนี่ยนะครับไปยังนะครับประเทศที่กำลังมีข้อพิพาทกัน
อ่า อืม อืม
เพื่อที่จะไกล่เกลี่ยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยนะครับมีการยืนยันเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ของทางฝั่งไทยเนี่ยผมยังไม่เห็นข่าว
อืม อืม เออ
นะครับแต่ของนักกัมพูชาเองเนี่ย
อืม
มีข่าวออกมานะครับทางกัมพูชาบอกว่าทางนักทูตพิเศษ
อืมอืม
ข องประเทศจีนเนี่ยนะครับจะเดินทางไปที่กัมพูชานะครับแต่ของไทยเราผมยังไม่เห็นข่าวตรงนี้นะแต่ผมก็ได้เห็นนะครับแถลงการโดยตรงนะครับจากทางรัฐจีนที่ยืนยันในตรงนี้และในส่วนของนะครับการ
อืม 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 อืม
ที่รัฐมนตรีนะต่างประเทศของจีนเนี่ยได้นะครับต่อนะครับสายคุยกันนะครับกับทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของนะครับเครือไทยเราเองและกัมพูชา
อืม ครับ อืมอืม
อันนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยว่านะครับจีนเองนะครับถามว่าร้อนใจไหมร้อนใจครับ
อืมอืม
เพราะอย่างที่เราเคยนะพูดกันต่อก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
ทั้งนะไทยและกัมพูชาเองก็ถือว่านะครับมีความสำคัญนะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของนับจีนรวมถึงในอาเซียน
อืม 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 อืม
และถ้าจีน ไม่แสดงจุดยืนออกมา จีนเอง
อืม
ก็จะนะครับเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับต่อไป
อ่า
แต่จุดยืนของจีนก็จะต้องทำในนะครับท่าทีที่เรียกว่าระมัดระวัง
อืม
และยังคงแสดงจุดยืนว่านะครับเป็นกลาง
ครับ
เพราะไม่งั้นจีนเองก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีก เราถึงบอกว่าอยู่ในภาวะที่เรียกว่ารับกลืนไม่เข้า
อืม
คายไม่ออก
เออ
เพราะมีแรงกดดันค่อนข้างสูงอย่างเช่นอะไร
อืม
ล่าสุดมีประเด็นในเรื่องของนะครับอาวุธจีนอะไร ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เอง ก็มีทั้งข่าวลือและข่าวที่ออกมาโดยที่ยังไม่ได้ยืนยัน
อืม อืม
ซึ่งถามว่าทางการจีนเองมีการพูดถึงในเรื่องนี้ไหมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะตรงๆนะครับแต่ก็มีการระบุออกมาว่าในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้
อืม อืม
นะครับมีข้อพิพาทแบบนี้
อืม
ขอให้ทุกฝ่ายนะที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
อย่าคาดเดาเรื่องต่างๆนะครับไปเอง
อืม
แล้วก็ หยุดในส่วนของการยั่วยุต่างๆซึ่งอันเนี้ยถึงแม้จะไม่เอ่ยโดยตรงว่าเป็นเรื่องของอะไร
เออ
นะครับแต่เราก็ได้เห็นแหละว่าทางจีนเองก็เห็นกระแส
อืม อืม อืม
ทั้งจากในไทยเราเองรวมถึงจากทั่วโลกด้วย
ครับ
ที่มอง ดังนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าเขาเริ่มขยับ ที่มากขึ้น
อืมอืม
ดังนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นต่อ
อืม
ว่าที่จีนขยับเข้ามาก็เพื่อที่จะ ยังกระชับพื้นที่ในอาเซียนอยู่ด้วยเพราะไม่งั้น
ครับ
จะกลายเป็นพื้นที่ที่อเมริกาเข้ามา
ใช่อืม
ซึ่งเราก็ได้เห็นว่าอเมริกาก็พยายามที่จะเข้ามาแต่อเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์นะกดดันในเรื่องของทางเศรษฐกิจนะแต่พอเราเห็นว่า
อืม อืม
นะครับทั้งนะไทยเราเองและกัมพูชาเอง ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหยุดนะครับแม้ที่จะได้รับคำขู่นะจากโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งจีนเองก็เห็นถูกปะก็เลยเข้ามาในตรงนี้นี่เป็นที่ผมฉายภาพแบบนี้เพื่อได้เห็นว่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เกินคาดหมายครับ ว่าทำไมในช่วง
อืม
2-3 วันที่ผ่านมานะครับจีนขยับ ที่เรียกว่านะครับ
อืม
เป็นก้าวที่เข้ามาแบบ
ยังเปิดเผยเปิดเผยครับ
เปิดเผยมากขึ้นใช่ครับ
อืมอืมอืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นว่านะครับอาจจะมีการคุยกันหลังบ้านนะครับผมแต่พออเมริกานะครับผมนะมีท่าทีที่โฉงฉางออกมาแล้วก็ถึงขั้นใช้นะครับการเพื่อกดดันในเรื่องของนักเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
อืม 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 อืม
นะแต่ทั้งสองฝ่ายคือรัฐไทยกับกัมพูชาก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไร
อืมอืมอืม
ที่ดีขึ้นจีนก็เลยเห็นว่า
อืม
นี่ก็คือนะครับถึงเวลาที่จะออกโรง แล้วก็ใช้จุดยืนของตนเองในเรื่องของนะครับ
อืม อืม
มาเจรจานะครับสันติภาพอะไรต่างๆและในขณะเดียวกันนะครับจีนเอง
อืมอืมอืม อืม
ก็นะครับ เรียกว่าส่งสัญญาณไปถึงอเมริกาด้วยเช่นกันว่าในประเด็นนะครับไต้หวันยังไม่เคลียร์นะ
ครับ อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้เห็นท่าทีทางการเมืองประเทศของจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
ขอขยายความนิดนึงนะครับไต้หวัน
ครับ
คือยังไงคือจีนเองนะครับแถลงนะในห้วงเวลาเดียวกันนะครับก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อน
อืม
ว่า อเมริกาเองก็ต้องหยุดในการนะครับส่งอาวุธเข้าไปที่ไต้หวันในการนะครับช่วยเหลือนะครับเพราะจีนก็มองว่านะครับไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของเขา
อืม
แล้วก็นะครับเป็นเส้นแดงที่ ห้ามก้าวข้าม
ครับ
และจีนก็เน้นในเรื่องของคำว่าสันติภาพดังนั้นเนี่ย
อืม
ทำไมผมถึงเอาสองเรื่องนี้มาอยู่ด้วยกัน
อืม
เพราะเราได้เห็นอะไร เราได้เห็นว่า จีน เข้ามาในตรงนี้
อืม
โดยใช้คำว่าสันติภาพโดยใช้คำว่าพยายามที่จะเป็นกลางทั้งที่เราก็ได้เห็นว่านะครับกระแส
อืม
จากโลกตะวันตกเอง
อืม
ก็มองเหมือนกันว่าจีนจะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่าอย่างเช่นได้เห็นในเรื่องของอะไรครับการที่จีนมีในส่วนของการไปลงทุนในกัมพูชาจำนวนมาก
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางตะวันตก
ใช่
นะโจมตีจีนด้วยเหมือนกันเราเลยเห็นจีนเล่นบทบาทที่ว่า เนี่ย ครับ
อืม
คือจีนเองโดนนะครับพยายามโดนนะครับแทรกแซงจากอเมริกาด้วยดังนั้นอเมริกา คุณมีสิทธิ์เหรอที่จะนะครับเรียกร้องนะครับสันติภาพหรือเป็นตัวกลาง
อืม
นี่คือสิ่งที่จีนแสดงออกมาทางนัยยะครับ
อืม
ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกในขณะที่จีนขยับเข้ามาในอาเซียนในส่วนของนะครับการจะเข้ามาเป็นตัวกลางระหว่างไทยและกัมพูชาแต่ในมุมหนึ่งจีนก็มีการส่งแรงกดดันไปยังอเมริกาด้วยถึงแม้ว่าจีนจะเรียกร้องแบบนี้มาทุกครั้งนะครับแต่เราเห็นเชิงนัยยะไงเพื่อให้ทั่วโลกได้เห็นด้วยว่า
เออ อืม อืม
จีนเนี่ยแหละที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางจริงๆเพราะอเมริกาเองจะมาเป็นตัวกลางเหรอทั้งๆที่ยังแทรกแซงจีนอยู่เลย
อืมอืม อืม
และเราก็ได้เห็นจีนยังคงที่จะพึ่งในส่วนของ อาเซียนเวย์ ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า จะพึ่งได้จริงเหรอ
อืมอืมอืม
ในส่วนของนะครับกับอันวานะครับผมนะครับผู้นำ ของทางนะครับมาเลเซีย
อืม
ซึ่งเราก็ต้องดูในการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ธันวาคมนี่แหละครับว่าจะ
อืม อืม
ออกมาเป็น บวกหรือลบ แล้วแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าตอนนี้
อืม
ก็กลายเป็นว่ามหาอำนาจทั้งสองขั้วได้ก้าวเข้ามาตรงนี้แบบเปิดหน้าแล้ว
อืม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 เมื่อเป็นเช่นนี้ เราเห็นสไตล์ที่ต่างกันระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างชัดเจนนะ สหรัฐนี่ทางด้านประธานาธิบดีทรัมป์นี่บอกเลยว่าไอใช้ภาษีให้หยุด
ต้องครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้หยุดเนี่ยนะแล้วก็บอกว่า I stop the war แล้วแต่มันก็ยังไม่หยุด จีนนี่ดูเหมือนจะใช้วิธีนิ่มนวลกว่า แต่ก็ส่งตัวแทนมาใช่ไหมทูตพิเศษเนี่ย
ถูกต้องครับ
เขาจะว่าชื่อเติ้งซีจุนอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
มาเคยมาแล้วนะเป็นระดับอธิบดีว่าด้วยกิจการเอเชียอะไรสักอย่าง
ครับผม ถูกต้องครับถูก
ดังนั้นจีนก็เจาะลึกเข้าไปส่วนตัวเหมือนกันนะคือเข้าไปเจอ
ต้องครับ ต้องครับ
เขาใช้คำว่า shuttle diplomacy ซึ่งช่วงหลังจีนก็ทำเยอะนะตะวันออกกลางใช่ไหมก็ชวนอะไรประเทศ
ทำบ่อยครับใช่ครับซาอุอะไรพวกนี้ใช่ครับใช่
ทำบ่อยขึ้น ใช่นะครับ ดังนั้นเปรียบเทียบดูว่าอเมริกากับจีนเนี่ยสไตล์วิธีการทำเกี่ยวกับเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยจามภากรมองว่าทั้งสองฝ่าย มอง ยุทธศาสตร์การทูตแบบนี้ต่างกันยังไงเรื่องไทยกัมพูชา
โอเค ต้องบอกเลยครับว่ามีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะ ในมุมของอเมริกาเองซึ่งต้องบอกว่าเป็นนะครับพี่ใหญ่
อืม
นะครับเป็นมหาอำนาจเดิม
อืม อืม
นะครับผมที่มีอำนาจอย่างมากนับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเราเห็นอเมริกา วางจุดยืนของตนเองนะครับเป็น
อืม
พี่ใหญ่และเป็นคนที่ควบคุมโลกมาโดยตลอด
อืมอืมอืม อืมอืม
ดังนั้นพอยิ่งมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งก็ยึดในส่วนของนโยบายอเมริกานะครับ Great Again รวมถึงยึดในเรื่องของการใช้ economic และเศรษฐกิจเป็นอาวุธ ก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะดำเนินการเรื่องนี้โดยในใช้เรื่องของนับการค้าและเศรษฐกิจเข้ามากดดัน ผมถึงใช้คำว่านะครับเป็นการดำเนินการแบบโฉงฉางคำว่าโฉงฉางที่นี้คืออะไร
อืม อืม อืมอืม
คือรับทำเลย รับ
อืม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 
เครือบอกเลยนะครับสร้างแรงกดดันเลยนะครับว่าหยุดนะครับแต่ในขณะที่จีนเองนะครับพยายามที่จะทำแบบระมัดระวังมากกว่า
เออ
เพราะ
อืม
อันนี้ก็ต้องพูดกันตามเนื้อผ้านะครับใครที่นะครับเป็นแฟนคลับจีนก็อย่าว่าผมเลยนะถ้าผมจะพูดว่า
อืม
ในโลกปัจจุบันนี้ในโลกสมัยใหม่
อืม อืม
เรามักจะมองในส่วนของนะครับจีนและอเมริกาอยู่ขั้วตรงข้ามถูกไหม
อืม
และเรามักจะมองอเมริกาเป็นนะครับฝ่ายดี
เออ
นะครับถูกปะอันนี้เรามักจะมองอยู่ตลอดตรงนี้แล้วจีนเองก็จะมีข้อกังขา
อืม อืม อืม
นะครับจากโลกตะวันตกมาโดยตลอดเพราะที่ผ่านมามันเป็นนะครับการนะครับต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์โดยการใช้ค่ายทางการเมือง
อืมอืม
ในส่วนของตัวอเมริกาค่ายประชาธิปไตยนะครับส่วนจีนนะครับค่ายนะครับสังคมนิยมนะถูกไหม
ใช่ อืม อืมอืมอืม
ดังนั้น เรื่องแนวความคิดไม่เหมือนกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเองว่าทำไมในไทยเราเองที่นะครับมีความนิยมชมชอบทางอเมริกาก็จะมองว่าจีนฝ่ายตรงข้ามกับเขา
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยจีนเองก็โดนมองแบบนี้มาโดยตลอด ดังนั้นการที่เขาจะขยับก็ต้องระมัดระวัง
อืม
เพราะไม่งั้นก็จะโดนมองในเรื่องของข้อกังขาอะไรต่างๆโดนโจมตี
อืม อืม
เราว่ากันรับตามเนื้อผ้าและในขณะที่ในเรื่องของนะครับกับกัมพูชาเองด้วย
อืม อืม
ก็ได้เห็นว่าจีนลงทุนอย่างมากมาโดยตลอด
ใช่
แล้วก็นับตั้งแต่ในช่วงตุลาคม
อืม
ที่มีการปะทะในครั้งแรก นะครับจีนก็แสดงจุดยืนว่านะครับอาวุธที่มีความร่วมมือกับนะครับกัมพูชาคือก่อนหน้านี้
อืม อืม
นะครับนับตั้งแต่ในส่วนของการปะทะนะครับเราไม่ได้ส่งแล้วนะครับแต่
อืม อืม
เราก็ได้เห็นไงว่าหลายฝ่ายเขายังโจมตีในเรื่องนี้อยู่
อืม
ดังนั้นเราจึงได้เห็นว่าจีนเนี่ย
อืม
มีการต้องดำเนินการในแนวแบบที่เรียกว่าระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่าแคร์โลก แล้วก็จะก้าวมาเป็นนะครับที่เรียกว่าเป็น
อืม
ผู้นำโลกนะแบบ ไม่ได้ควบคุมนะครับแต่นะเป็นตัวกลางที่พร้อมพูดคุย
อ่า อืม
นะในฝ่ายที่อาจจะนะครับคนที่อาจจะนิยมชมชอบในอเมริกาก็อย่าเพิ่งหาว่าผมอวยจีน นะครับ
<laughs>
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนแต่อันนี้วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเพราะอะไร
เออ
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่นับตั้งแต่ในช่วงของโควิดต้นมา
อืม
นโยบายอะไรที่จีนริเริ่มมากที่สุด
อืม
นี้ นะครับ นโยบายที่เกี่ยวข้องกับคำว่า global ทั้งหมดเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะนะครับอะไรครับ global security initiative นะครับในส่วนของข้อริเริ่มนะครับความมั่นคงโลกนะครับผมในส่วนของอะไรครับอารยธรรมโลกนะครับ
ใช่ อืม อืม
รวมถึงนะครับล่าสุดในเรื่องของอะไรครับธรรมาภิบาลโลก
ใช่
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จีนพยายาม ดำเนินการออกมาให้เห็นว่า
อืม
นะ
อืม
การร่วมมือกับจีน ไม่ใช่เป็นภัยคุกคาม
เออ
นะครับแต่ สามารถช่วยเหลือกันได้ เพราะอะไรเพราะจีนก็เห็นไงว่าภาพลักษณ์ของจีนในเวทีโลกที่ผ่านๆมา
อืม ครับ อืม อืม
หลายๆฝ่ายมองว่าจีนอาจจะนะครับมีนะครับสร้างปัญหาให้อะไรให้เพราะอย่างที่บอกครับมันมีแนวคิดเรื่องของทางการเมืองมาเกี่ยวข้อง
อืม อืม อืม
ดังนั้นเราได้เห็นว่าจีนเองพยายามดำเนินนโยบายแบบนี้
อืม
และบอกว่าจะก้าวเข้ามาแทนอเมริกา
อืม
และในหลายครั้งจีนพูดถึงอะไรพูดถึงที่ว่าอเมริกาเป็นคนเริ่ม
เออ อืม
WTO เป็นคนเริ่ม UN อะไรพวกนี้ครับต่างๆแต่กลายว่าในตอนนี้อเมริกาพยายามนะครับแยกค่าย
อืม อืม อืม
รวมถึงนะครับใช้นะครับเข้าไปแทรกแซงมากจนเกินไปแต่จีนเอง
โอ้
นะครับจีนนะครับเข้าไปนะครับไกล่เกลี่ยแต่ไม่ได้เป็นการนะครับแทรกแซงเพราะจีนยังคงให้ฝ่ายที่เข้าไปเจรจาสามารถที่จะ
อืม เออ
ดำเนินการตามตนเองได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมจีนถึงยังใช้มาเลเซียเป็นตัวกลางในตอนนี้
อืม เออ
เป็นในส่วนของประธานอาเซียน
อืมอืมอืม
นะครับคุณอาเชื่ออะไรไหมถ้าสมมติว่ารับจีนอยู่ดีๆ เข้ามาโฉงชางเหมือนแบบอเมริกาที่โดนัลด์ทรัมป์ทำ
อืม
ผมเชื่อว่า รับแรงโจมตีนะครับจะไปทางจีนเยอะมากถูกปะ
อืม อ่าอ่าอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าจีนวิเคราะห์แล้วว่า ไม่คุ้ม
อืมอืม
อันนี้สิ่งเราได้เห็นนั้นเขาเลยพยายามดำเนินการแบบนี้มาโดยตลอดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ยังเป็นข้อกังขาจริงๆแหละ ก็คือในเรื่องของ
อืม
อาวุธยุทโธปกรณ์
อืม
นะครับที่
อืม
แน่นอน ทางรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีการนะครับร่วมมือนะครับแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่มีในเรื่องของสงครามนะการเผื่อปะทะตามชายแดนนะครับแต่
ครับ
ในประเด็นเรื่องของนะครับทุนจีนสีเทา
อืม
หรือนะครับสแกมเมอร์ที่อาจจะเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทาในตรงนี้
อืม อืมอืม
ซึ่งผมเชื่อว่าจีนเองก็ต้องแก้ไขตรงนี้โดยการที่เข้ามาปราบปรามอย่างมาก
เออ
และผมเชื่อว่าจีนก็เห็น ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นนะครับภาพลักษณ์ที่ไม่ดีทั่วโลกคือเรื่องของทุนจีนสีเทา
อืม
โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งสแกมเมอร์เองเนี่ยนะครับตามชายแดนในกัมพูชาก็ดีในพม่าก็ดีเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อจีนอย่างมาก
เออ อืมอืม
ดังนั้น
อืม
ครับล่าสุดเนี่ยนะครับหลิวจงอี้เนี่ยนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนเนี่ยก็เพิ่งเดินทางเข้ามาที่ไทย
เออใช่
นะเพื่อมาหารือ
เออเออใช่ใช่
นะครับกับหน่วยงานความมั่นคงของไทยในการเดินหน้านะครับปราบปรามสแกมเมอร์
อืมอืม
ซึ่งก็ชื่นชม
อืม
นะครับทั้งนะครับทางฝั่ง ไทยเรา แล้วก็เมียนมานะครับที่มีการนะครับร่วมมือกันนะครับปราบปรามที่เมียวดีแล้วก็มีการนะครับพูดถึงในประเด็นเรื่องของ เครือสแกมเมอร์นะครับตามนะครับชายแดนที่กัมพูชาด้วย
อืมอืม อืมอืมอืม
เราก็เลยได้เห็นว่าในตรงเนี้ย ผมเชื่อนะ
อืม อืม
ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกัน
อ่า
ที่ทางหลิวจงอี้เดินทางเข้ามาในห้วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยกันเรื่องของ
ใช่ อืม
นะครับข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาโดยตรง นะครับแต่พอเข้ามาในช่วงนี้
อืม อืม
เราเห็นนะครับสื่อทั้งสื่อไทยสื่อตะวันตกโหมกระแสอะไร โหมกระแสบอกว่านะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนนะครับทางความมั่นคงระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวโยงกับสแกมเมอร์
ใช่โอ้อ้างชื่ออ้างหลิวจงอี้เลยอืมอืม
แล้วถามว่านับเป็นเรื่องบังเอิญไหมที่ในเรื่องนี้ผมว่าไม่ใช่เพราะถ้าดูอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกัน
เออ อืม
นะครับในโลกโซเชียลมีเดียจีนนะครับนับตั้งแต่ช่วง
อืม
นับหลังคือต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับผมมีประเด็นเรื่องของดราม่าครับ
อืม อืม
นะครับดราม่าเกี่ยวกับอะไรครับเกือทริป
อืม
.com นะครับซึ่งเป็นนะครับแพลตฟอร์มนะครับการท่องเที่ยวออนไลน์ที่ดังมากในจีน
เออมาก
แล้วก็มีในไทยด้วย
เออ
มีประเด็นอะไรนะครับคือกลายเป็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเครือทริป .com เนี่ยเขามีการประกาศว่ามีการร่วมมือนะครับจากนะครับกับกระทรวง ท่องเที่ยวของกัมพูชาแล้วรู้ไหมครับว่ามันเกิดกระแสอะไรขึ้นมาในจีน
อ่า กระแส ตอนเออ
กระแสต่อต้านครับ คนจีนจำนวนไม่น้อยบนโลกโซเชียลจีนครับบอกว่าฉันจะลบแอปแล้ว
ใช่
นะฉันจะไม่ใช้
โอ้ เออ
นะเพราะอะไรเพราะหลายคนก็มองว่า มีความไม่ปลอดภัยสูงมากที่กัมพูชาโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของนะครับสแกมเมอร์และภาพลักษณ์เทาๆในตรงนี้
เออ เออ อืมอืมอืม
เนี่ยยังเป็นผมถึงพูดตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราพูดคุยกันนะครับขออนุญาตที่จะอ้างถึงนะเพื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ
ครับ ครับ อืม
ที่พูดคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันแล้วผมบอกว่า
อืม
จริงๆแล้ว นะของไทยเราเนี่ยเรายังมีแต้มต่อ
อืม
เราสามารถที่จะยืนยันกับเวทีโลกได้เลยว่า
อืม
สิ่งที่เรายังจำเป็นจะต้องมีการนะครับยิงตอบโต้ต่อไปตามชายแดน
อืม อืม
มีทั้งเรื่องของการปกป้องอธิปไตยและก็เป็นเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์
ใช่
ซึ่งเราควรที่จะ
ใช่
มีหลักฐานตรงนี้เพราะว่าอย่างในไทยเราก็มีข่าวออกมาหลายวันเนาะว่ามีการนะครับยึดพื้นที่ได้แล้วแล้วก็เจอหลักฐานในเรื่องของการเป็นฐานสแกมเมอร์อะไรพวกนี้
อืม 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 เออ
เราสามารถใช้ตรงนี้เป็นแต้มต่อในการที่ร่วมมือกับจีนแล้วก็เวทีโลก
อืม
เพราะเราก็ได้เห็นแล้วว่า ทั้งจีนเองรวมถึงทั่วโลกเอง
อืม
ก็มีนะครับการรับรู้เกี่ยวกับภาพลักษณ์เทาๆของกัมพูชาอย่างมาก
ถูกต้อง
และถ้าเราไม่รีบใช้จุดนี้ในการนะครับปราบปราม
อืม
ถ้ายังปล่อยให้สแกมเมอร์ตามชายแดนต่อไปถึงแม้ว่ากับเหตุการณ์กลับมาสงบแล้ว
อืม
ก็จะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อไทยเราเองนั่นแหละอย่างกรณีนะครับในตอนที่นะครับดาราจีน
อืม อืม
ที่นะครับถูกลักพาตัวนะครับแต่เดินทางผ่านไทยไง
อืม
นะครับทั้งที่ไทยเราไม่ได้มีในประเด็นเหล่านั้นนะครับแต่ตามชายแดนเรานั่นแหละ
อืม อืม
ดังนั้นตรงนี้ครับเราสามารถใช้จุดตรงนี้
ใช่
ในการที่
อืม
ยังคงนะครับสามารถที่จะเรียกว่า ดำเนินการเพื่อปกป้องอธิปไตยรวมถึง นะการปราบปรามในตรงนี้ซึ่งผมคิดว่านะครับทางหน่วยงานทั้งความมั่นคงนะครับแล้วก็ทางการต่างประเทศของไทยเราก็มีการ
อืม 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 อืม
ดำเนินการนะครับยุทธศาสตร์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันแหละครับ
ครับอืมอืมฉะนั้นน่าสนใจมากเลยครับว่า สงคราม ไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดของคนจีน ต่อไทยและกัมพูชาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะอืม
มีครับแน่นอนครับคืออันเนี้ยผมพูดอีกครั้งว่าผมไม่ได้อวยไทย
อืม
นะครับผมไม่ได้อวยประเทศเราเองนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าเวลาเราพูดถึงระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยในโลกโซเชียลจีนนะคนจีนจำนวนไม่น้อยเลยครับนะครับผม
อืม อืม อืม
ขอบอกแบบนี้เลยว่าคนจีนจำนวนไม่น้อยครับที่มองว่ากัมพูชามีความไม่ปลอดภัย
อืม อ่า
และมองว่า ควรที่จะมีการนะครับปราบปรามแล้วก็มีการรับทราบข่าวมาโดยตลอดว่าตามชายแดนของกัมพูชาเนี่ยนะครับเป็นฐานที่ตั้งของสแกมเมอร์
อืม อืม อืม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 
มีคอมเมนต์จำนวนไม่น้อยด้วยซ้ำครับที่คนจีนเองบอกว่าถึงเวลาปราบปรามได้แล้ว
เออ
นะครับซึ่งอันเนี้ย ในขณะเดียวกันคนจีนเอง ก็มองว่าไทยเราเนี่ย ควรที่จะมีการแก้ไขเรื่องนี้ แล้วผมไม่ได้บอกว่าเขาเชียร์ให้มีการนะครับเกิดการยิงนะ
อืม
ครับแต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์
อืม
เขาเห็นนะครับว่าอะไรเป็นอะไร
อืมอืม
แล้วก็เห็นด้วยว่าพื้นที่เหล่านั้นมีในประเด็นเรื่องของ
อืม
นะครับตัวสแกมเมอร์อะไรพวกนี้ แล้วแต่อันนึงที่ผมยังคงขอยืนยันต่อไปว่าไทยเราก็ควรจะดำเนินมาตรการและยุทธศาสตร์ทางการข่าว
อืม เออฮะอืม
ในต่างประเทศ
อืมอืม
เพราะเราได้เห็นมาโดยตลอดว่าสิ่งหนึ่งที่นะครับเกิด เขื่อนตั้งแต่มีการนะครับปะทะ นะครับตามเขื่อนชายแดน
อืม อืมอืม
ของรัฐไทยกัมพูชาก็คือว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์ทางด้านการข่าว
อืม อืม
อย่างที่บอกครับถึงแม้เขาจะให้ข่าวปลอม
อืม
นะครับผมนะแต่ถ้าให้ข่าวปลอมอยู่ตลอด
อืม
ก็ไม่แน่
อืม
อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเชื่อก็ได้ถูกปะ
อืม เอออืม
ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ควรต้องตอบโต้ยุทธการข่าวด้วย
อืม
รวมถึงผมยังเห็นนะครับสื่อจีนหลายๆแห่ง
อืม
เวลารายงานข่าวเนี่ย ยังคงเป็นการรายงานข่าวนะครับจากกัมพูชาฝ่ายเดียวอย่างเช่นนะครับทางกัมพูชาบอกนู่นบอกนี่หรือมีการลงข่าวนะครับที่ภาพจากกัมพูชาฝ่ายเดียวซึ่งจริงๆแล้วของไทยเราเนี่ยควรจะขอความร่วมมือ
อืม
นะครับกับสื่อจีนด้วยเช่นกันเวลานำเสนอข่าวในเรื่องนี้ละเอียดอ่อนเนาะ
ใช่
ควรจะมีการนำเสนอทั้งสองฝ่าย
อืม
หรือเราก็ควรที่จะใช้นะครับเชิงรุกทางการข่าว
อืม
ในส่วนของนำเสนอ
อืม
นะครับในจีนเองรวมถึงในต่างประเทศด้วยแต่ทำไมต้องเน้นจีนเพราะเราก็ได้เห็นแล้วว่าจีนเองในตอนนี้ก็มี
ครับ
ในส่วนของนะครับบทบาทต่อโลกอย่างมาก
เออ อย่างยิ่งเลยอย่างยิ่งเลยอืมอืมฉะนั้นคาดหวังได้ไหมอาเซียนประชุมพรุ่งนี้รัฐมนตรีต่างประเทศและผมเชื่อว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนก็คงมีการ
ครับผม ครับผม
ติดตามเรื่องอาเซียนอย่างใกล้ชิดทูตจีนประจำมาเลเซียก็คง ต้องไปเอาหู แอบฟังกันเลยทีเดียวแหละจะได้รับเชิญไป พบปะหรือไม่เป็นทางการหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า ผมเชื่อว่าจีนกับอาเซียนเนี่ยกำลัง จับมือกันอย่างใกล้ชิดแต่มันมีประเด็นหนึ่งต้องถามอาจารย์ภากรวิเคราะห์ยังไง
ครับ
ปีหน้าก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ย ประธานอาเซียนจะถ่ายโอนจากมาเลเซียไปฟิลิปปินส์
อืม
พอเป็นฟิลิปปินส์ความสัมพันธ์ของฟิลิปปินส์กับจีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
อืม
แต่ว่าใกล้ชิดกับอเมริกามากซึ่งมันจะต่างกันกับมาเลเซียใช่ไหมครับมาเลเซียกับจีนเนี่ยความสัมพันธ์ดีมากใช่ไหมครับแต่น่าอาจารย์คิดว่าถ้าอาเซียนประธานปีหน้ากลายเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยความสัมพันธ์จีนกับอาเซียนผ่านประธานที่เป็นฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะมีปัญหาไหม
อันเนี้ยน่าสนใจมากครับและเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาเลยนะครับว่าทำไมจีนถึงต้องพยายามรุกหนักในช่วงนี้
อืมอืม
เพราะ
จังหวะเวลา
เพราะไม่เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยให้ยืดยาวก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อจีน
อืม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 
เพราะเราได้เห็นแล้วว่านะครับฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็เป็นน้ำไม้เบื่อไม้เมากับจีนอย่างมาก
ถูกต้อง
เพราะว่าก็แน่นอนทางจีนก็มองว่าฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ข้างอเมริกา
อืม
มีในส่วนของสนธิสัญญาทางการทหาร อะไรต่างๆพวกนี้
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยจีนเองก็ต้องใช้ นะครับในห้วงเวลานี้เนี่ยแหละ
อืม
ที่จะต้องพยายามที่จะนะครับกระชับพื้นที่ให้ได้นะแต่ผมก็ยังมองแหละว่าเรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่จบง่ายๆ
อืม อืม อืม
หรือ ผมคิดว่าก็ยังพร้อมมีการปะทุ
อืม
ขึ้นมานะครับตราบใดที่ทางกัมพูชาเองก็ไม่หยุด
อืม
ดังนั้นถ้าถามว่าปีหน้า
อืม
ยังคงมีข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เป็นถึงจุดนั้นนะ
ใช่
แต่ถ้ายังคงเป็นแบบนั้น
ครับ
ผมเชื่อว่าจีนเอง ก็จะมีการขยับที่มากขึ้น
อืม
แบบทวิภาคีโดยตรง
อืมอืมอืม
ก็คืออย่างเช่น นะครับจีนไทยจีน กัมพูชา รวมถึง
ถูกต้อง
จีนเองในตอนนี้ก็พยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆในอาเซียนอย่างมากไง
อืม
ผมเชื่อว่าถึงแม้ว่า
อืม
จะไม่ได้มีประธานอาเซียนหมุนเวียนที่เป็นพันธมิตรจีน
อืมอืม
แต่จีนก็ยังจะสามารถที่จะใช้แรงกดดันตรงนี้ได้
อืมอืม
ที่กระชับพื้นที่ในตรงนี้
อืมอืมอืม
และจีนก็พยายามด้วยผมมองว่าแบบนั้นดังนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่
ใช่ ชัดเจน อืม
ทำไม ถ้าใครดูข่าวนะจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมสัปดาห์ก่อนแล้วมีข่าวแต่อเมริกาในการกดดันมาเฮ้ยแต่ทำไมสัปดาห์นี้
อืม อืม
นะครับทำไมจีนนะครับถึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากเลย
ชัดเจน <laughs> ใช่ใช่
มันเป็นห่วงเวลาที่ต้องขยับแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้องรอช้าไม่ได้เพราะว่า สถานการณ์ในอาเซียนก็ปรับเปลี่ยนและจีนก็จะต้องใช้จังหวะนี้ให้ได้ผลมากที่สุดขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ภากรครับเราเกาะติดเรื่องนี้แล้วก็อาจารย์ฝากอาจารย์ด้วยนะสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวข้องกับจีนอาเซียน กายไทยกัมพูชาและ ความสัมพันธ์ของจีนกับทั่วโลกครับสวัสดีครับอาจารย์